สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนถักผลไม้ชิ้นเล็กๆนะคะก็คือลูกแพรนะคะ ลูกแพรสีเขียวกับสีเหลืองนะคะวันนี้เราจะสอนทำลูกแพรสีเขียวนะคะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ วันนี้เราจะใช้เข็มโครเชต์นะคะของทิวลิปเบอร์2ค่ะ 1.5 มิลนะคะ เราจะใช้ไหมอันนี้นะคะเป็นไหม Summer นะคะ Memory สีเขียวอ่อนๆนะคะแล้วก็ ทำใบก็จะใช้สีเขียวที่สดขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็มีก้านจะใช้สีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์สำหรับซื้อไหมไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะ ไหม2ชนิดนี้คนละยี่ห้อนะคะแต่ว่าขนาดเส้นมีขนาดใกล้เคียงกันแต่อันนี้จะใหญ่กว่านิดนึงค่ะสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ หรือถ้าใครมีไหมชนิดอื่นที่มีอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ แล้วเราก็จะมีตัวนี้นะคะมีใยโพลีเอสเตอร์มีกรรไกร ส่วนอันนี้นะคะอันนี้เป็นแหนบค่ะเอาไว้ยัดใยเวลาที่เราจะยัดใยใส่ชิ้นงานชิ้นเล็กๆนะคะเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ แล้วก็มีเข็มสำหรับเย็บนะคะ เอาละค่ะเราจะมาเริ่มถัก ตัวนี้นะคะมาเริ่มถักลูกแพรกันเลยค่ะจะใช้ไหมสีเขียวอ่อนนะคะ นี่นะคะ เราจะขึ้นต้นงานแบบก้นหอยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลายไหมนะคะนำไหมมาพัน นิ้วเราแบบนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไปนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมนี้ออกมานะคะ แล้วเราก็เกี่ยวเส้นนี้ลอดห่วงนะคะ นี่ค่ะเราได้ห่วงแล้วนะคะทีนี้นะคะเราก็ถัก 6x นะคะลงในห่วงนี้นะคะ ซึ่งก็คือแถวที่1นั่นเองนะคะแถวที่1ก็คือ 6x นะคะ1 2 3 4 5 6ดึงปลายไหมสั้นนี้นะคะให้ห่วงมันชิดกันนะคะ นี่ค่ะเราได้แถวที่1แล้วนะคะต่อไปแถวที่2ค่ะแถวที่2เราจะถัก 6V นะคะ V ก็คือการถัก x 2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ V ตัวที่1 V 2 V 3 V 4 V 5 V 6 เราก็ดึงให้แน่นๆนะคะ จะได้ปิดรูตรงนี้แน่นๆนะคะ แถวที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็หาไหมที่มีสีแตกต่างกันนะคะ มาคั่นแถวไว้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นแถวที่3นะคะ แถวที่3เราจะถัก XV นะคะ6เซตนะคะ X ค่ะ หลักต่อไปเป็น V นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราได้ XV เซตที่1แล้วนะคะ เราก็ทำให้จบแถวนะคะ ทำแบบนี้นะคะ X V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  นี่ค่ะ แถวที่3จบแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่4ค่ะ แถวที่4เราจะถัก 2XV นะคะ 6 เซตนะคะ 1 X ตัวที่1นะคะ X ตัวที่2ต่อไปค่ะเป็น V ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น 2XV เซตที่1นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวนะคะ ก็จะได้6เซตนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่4ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่5 แถวที่5เราจะถัก 3xV นะคะ x ที่1 x ที่2 x ที่3หลักถัดไปเป็น v ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเซตที่1นะคะ เราได้1เซตแล้วนะคะ 3xV เซตที่2ต่อไปนะคะ 1 2 3 แล้วก็ v นะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ 3xV ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะครบแถว จะได้6เซตพอดีนะคะ นี่ค่ะ แถวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 ตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่5นะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นแถวที่6 7 8นะคะ แถวที่6 7 8นี่ก็คือเราจะในแต่ละหลักนะคะ เราจะถัก 1x นะคะ ลงไปในแต่ละหลัก เรามาลองนับดูนะคะ ว่าตอนนี้เราได้กี่หลักแล้วนะคะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ตอนนี้เราได้จำนวน30หลักแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่6 7 8นะคะ เราก็จะถัก 30x ในแต่ละแถวนะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงแถวที่8เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงแถวที่8แล้วค่ะ เราก็จะขึ้นแถวที่9นะคะ แถวที่9เราจะถัก 3xa นะคะ 3xa เราก็จะลดหลักลงมาเรื่อยๆนะคะ 1x 2 3 A ก็คือการรวบ2หลักให้เหลือ1หลักนะคะ 3XA 6 เซตนะคะ แนวแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ แถวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ แถวถัดไปนะคะ แถวถัดไปจะต้องถัก 2XA นะคะ x ที่1 x ที่2แล้วก็ A นะคะ เป็นการรวบ2หลักให้เหลือหลักเดียวนะคะ 1 2ทำจนจบแถวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราถึงแถวนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่10นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่11นะคะ แถวที่11แถวที่12นะคะ เราก็จะถัก x ในแต่ละหลักเหมือนกันนะคะ ถัก x ไปจนถึงแถวที่12เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ถึงแถวที่12แล้วนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่13แถวที่13เราจะถัก XA นะคะ เราก็จะถัก 1x ต่อไปก็เป็นรวบนะคะ เป็น A นะคะ แถวนี้ก็ XA 6 เซตนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่13แล้วนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่14 15นะคะ แถวที่14 15ก็คือในแต่ละหลักเราจะถัก 1x นะคะ ก็คือถัก x ไปตลอดเลยนะคะ จนถึงแถวที่15นะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็ยัดใยเข้าไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแถวที่15แล้วนะคะ เรายัดใยเข้าไปบางส่วนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ยัดใยเข้าไปเพิ่มนะคะ ตรงที่มันเหลือช่องว่างนะคะ เราต้องเก็บใยโพลีเอสเตอร์ให้หมดนะคะ พยายามอย่าให้มันโผล่ออกมาเยอะนะคะ มันจะไม่สวย ต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็รวบสัก A 1 2A ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือตรงปากตรงนี้นะคะ มันก็ชิดกันมากแล้วอะค่ะ เราไม่ต้องถัก A จนครบแถวนะคะ เราก็ถัก A 1 A ตัวที่2 เอาสัก 2A ก็พอค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องระวังนะคะ พยายามอย่าเกี่ยวใยโพลีเอสเตอร์ออกมานะคะ ตัดไหมนะคะ เหลือปลายไหมไว้เย็บปิดด้วยนะคะ เราก็ดึงที่คาดไหมออกเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาเย็บปิดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เอาเฉพาะ ห่วงด้านนอกนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็ซ่อนปลายไหมนะคะ พักงานไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำใบแล้วก็ก้านค่ะ นี่นะคะ เราใช้สีเขียวนะคะ เราจะถักโซ่5โซ่นะคะ ทำปมนะคะ 1 2 3 4 5 ทีนี้นะคะ แทงเข็มลงที่หลักถัดไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะถัก C ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่านห่วงนี้นะคะ จะยากนิดนึงนะคะ หลักต่อไปถัก X ค่ะ หลักต่อไปนะคะ แล้วก็ถัก P ค่ะ หลักต่อไปถัก X ค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนสีนะคะ เราก็ตัดไหมสีเขียวไว้ยาวนิดนึงนะคะ ไม่ต้องยาวมาก ทีนี้ค่ะ เราก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ แทงเข็มลงไปนะคะ ที่จุดเดิมนะคะ ที่หลักเดิมที่เราถักล่าสุดนะคะ เกี่ยวไหมสีน้ำตาลขึ้นมานะคะ แล้วก็ทิ้งปลายไหมด้านนี้ไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวไหมสีน้ำตาลลอดนะคะ ลอดผ่านมาเลยนะคะ ผ่านห่วงทั้งหมดขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะถักขึ้นไป4โซ่นะคะ 1 2 3 4แล้วก็ถักลงมานะคะ ถัก X แทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะ ที่โซ่ถัดมาเนี่ยนะคะ ถัก X ในโซ่ของเราเนี่ยค่ะ X ที่1 X ที่2 X ที่3ทีนี้ค่ะก็มาแทงลงที่จุดเดิมเนี่ยค่ะ ที่จุดที่เราเปลี่ยนสีใหม่ตรงนี้นะคะก็คือ x ตัวที่4นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทีนี้นะคะเราก็ตัดไหมสีน้ำตาลตรงนี้นะคะไว้ยาวหน่อยค่ะไว้เย็บ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ปลายไหมมันก็จะมี4อันนะคะมันก็จะเยอะหน่อยอะค่ะ เราก็พยายามดึงนะคะ ดึงสีเขียว กับสีน้ำตาลตรงที่มันต่อกันนะคะดึงให้แน่นๆนะคะ เราก็มัดสีเขียวกับสีน้ำตาลตรงที่เราเปลี่ยนสีใหม่อะค่ะ เส้นที่เราเปลี่ยนสีใหม่นะคะเราก็มัดไป1ครั้งนะคะ ทีนี้ค่ะเราจะนำไปเย็บนะคะ ติดกับลูกแพรนะคะ แต่เราจะซ่อนปลายไหม ตัวนี้ก่อนนะคะ เราแทงเข็มเข้าไปตรงขั้วมันเนี้ยค่ะ เพื่อจะเกี่ยวเอาปลายไหมนะคะ สามอันปลายไหมตัวนี้นะคะส่วนสีน้ำตาลนี้เราเอาไว้เย็บนะคะเย็บขั้ว ทีนี้นะคะเราก็ใช้ปลายไหมสีน้ำตาลเนี่ยค่ะเย็บให้แน่นนะคะเพราะว่าตรงขั้วนี้จะเป็นตรงที่เราใช้ เอาไว้ห้อยนะคะ ถ้าเราเย็บไม่แน่นมันก็จะหลุดนะคะ เราก็เย็บหลายรอบนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ซ่อนปลายไหมนะคะแล้วเราก็มัด หนึ่งครั้งค่ะกับหนึ่งเส้นตรงนั้นนะคะ ตรงไหนก็ได้แล้วก็ เราก็ตัดไหมนะคะ ทีนี้เราก็ซ่อนนะคะ ซ่อนตัวปลายไหมเข้าไปในลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะได้ไม่หลุดนะคะคือปลายไหมมันต้องเอาเข้าไปไว้ข้างในลูกนะคะ ถ้าปลายไหมมันเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ มันจะดึงแล้วก็หลุดได้นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นก้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกแพรสีเขียวนะคะ ถ้าใครจะทำแพรสีเหลืองก็ สามารถใช้สีเหลืองอ่อนได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปลูกแพรในวันนี้นะคะ ถ้าใครถักแล้วก็อย่าลืมเอามาอวดกันนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ